สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มื้อนี้พาแม่พญามาเลาะ ดอกไม้ประดับ ดอกกล้วยไม้ นี่อยู่ทางเข้ากาฬสินธุ์ครับร้านนี้ ทางเข้ากาฬสินธุ์ ดอกกล้วยไม้สวยงาม ตระการตา พาแม่พญามาเลาะ สิได้จักต้นบ่พี่น้อง ปกติแล้วบ่ <laughs> บ่ค่อยได้ กำลังเล็งเพิ่นเล็งอันใดบุ ร้านนี้อยู่ทางเข้ากาฬสินธุ์ทาง ทางบ้านสงเปือยครับพี่น้อง ต้นดอกไม้ ดอกกล้วยไม้ ดอกเศรษฐีเงิน ดอก อ่า ถุงเงินถุงทอง ต้นถุงเงินถุงทอง ต้น โอ้ หลายต้น อันจั่งซี้นี่ครับบ่รู้ว่าต้นอิหยัง แต่เป็นต้นไม้ มงคลแหละครับพี่น้อง นี่ เป็นต้นไม้มงคลหมดเลย แห่แสงเงินแสงทอง ต้นละเจ็ดสิบบาท ถูกจัง มีหลายต้นนะมัน ร้านนี้อยู่ทางเข้ากาฬสินธุ์พี่น้อง พี่น้องก็ แวะมาหามาเบิ่งมาซื้อได้ กำลังเล็งกำลังเล็ง อันนี้มัน หอนอิหยังน้อนี่ ต้นอิหยังน้อนี่ เว้าบ่ถูกทางอ่านบ่ถูกเนาะ อันนี้ต้น มะเขียบ มะเขียบก็มี ต้นลิ้นไม้ก็มี ลิ้นไม้ลิ้นฟ้าก็มี บอนสีมงกุฎเพชร โอ้ เป็นได้ได้ไป มื้อนี้มาเฮ็ดพรบรถพี่น้อง มาทำพรบรถ ร้านที่อยู่ใกล้ก็เลยแวะมา ย่างเบิ่ง มาชมเบิ่ง นี่ เจ้าของเพิ่นรักษาเพิ่นก็ย่างอยู่นี่พี่น้อง อืม ต้นไม้มีหลายพันธุ์ ใกล้ถึง
อัญมณีแดง สองร้อยค่ะ
ต้นไม้ ต้นมงคล อันใดมงคลหลายก็ราคาแพง อันใดมงคลน้อยก็ราคาน้อยตามราคาจั่งซี้บ่แม่
ขายสองร้อยห้าสิบไหม
เออ แสดงว่ามงคลหลายพี่น้อง อันนี้มงคลหลาย มงคลหลายกว่าหมู่ <laughs> ชื่อต้นหยังคุณแม่
ตรงไหน
ชื่อต้น
อัญมณีแดง
อัญมณีแดง อัญมณีแดงนะครับ แสงเงินแสงทองก็มี อัญมณีแดงก็มี อืม เลาะไปตามนี่ อันนี้พันธุ์กล้วยไม้พี่น้อง กล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้ สวยสวยหลาย มีหลาย หลายอันหลายสี มีหลายอันหลายสี อันนี้ ต้นอิหยังน้อนี่ รถกำลังสิเข้าเฮ็ดใช่ไหมครับ นี่พันธุ์กล้วยไม้ อันนั้นต้นประดับ ต้นไม้ประดับครับพี่น้องอยู่ฝั่งทางนั้น มีหลายหลายพันธุ์คือกัน หลายพันธุ์หลายต้นคือกัน แต่ตอนนี้อยู่ในโซนโซนดอกไม้ประดับอยู่พาแม่พญามาเลาะ มาเฮ็ดพรบรถพี่น้องได้ถือโอกาสได้มาเลาะเพราะว่าร้านติดกันครับร้านทำพรบร้านดอกไม้ประดับกำลังเลือกดอกไม้ไปประดับบ้านพี่น้องได้อิหยังแหน่ล่ะฮะได้พอได้หนวดฤาษีพี่น้องนี่คือหนวดฤาษีนะพี่น้อง
นี่รวม
นะ
แก้ว
หนวดฤาษีพร้อมกับนกแก้วเออได้นกแก้วคู่หนึ่งพร้อมอันนี้อันนี้ต้นอันอัญมณีแดง
แม่
อ๋อต้นเท่าใดครับ
ต้นละสองร้อย
กระถางละสองร้อยอันน้อยก็สองร้อยบ่
อันนี้เจ็ดสิบบาท
อันนี้เจ็ดสิบบาทบ่
จ้ะ
อันนี้นี่สองร้อย
แม่นค่ะ
อันนี้น้อยนี่อีหยังนี่
ไอ้อิหยังเขาเอิ้นอิหยังมันมีชื่อตัวหันอิหยังก็
เป็นแสงเงินแสงทองบ่
แสแสงเออแสงเงินแสงทอง
โอ้แสงเงินแสงทอง
อิหยัง
เห็นแล้วน่าใดครับพี่น้องครับอาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพอไม่ได้คลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามที่ร่วมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับเมื่อคืนบ่ได้เขาแมวล่าน้ำมูพี่น้องมาบ้านมาบ้านมาบ้านมาทำธุระอยู่บ้านเรียกหลายก็เลยมามันมีชื่ออยู่ตัวอ่ะพอกันคลิปหน้าครับได้พ่อแล้วไปเออไล่งามมาตัวนี้กระถางนี่ไล่งามบ่นี่นี่นี่
มันไม่มีชื่อ
หาที่มีช่อกันได้ใช่ไหมนี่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 
มันไม่มีชื่อ
นี่เป็นเป็นเออน่างามนะพ่อกำลังสิขึ้น
ชื่อว่าต้นอิหยัง
ถามมันดูอ่ะเดี๋ยวได้หลายกระถางแล้วครับพี่น้องเอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ